สวัสดีจ้า ยายไหวแล้วมาเบิ่งสวนยาง อันจากที่ไฟไหม้ของยายไหวนะ พี่น้องเพิ่นกะอันดีนำหลายส่งยามาให้ มาให้อันบำรุงต้นให้อย่างนะยายไหวก็ได้รับแล้วเด้อและกะทางของครูสะเอ็มยายไหวก็ ไปเอามาไว้แล้วหมักไว้แล้ว ยังบ่ทันได้สีด แล้วมาจะว่ามาเบิ่งร้านมันก็ป่งใบให้อยู่แต่มันทั้ง มันฟดแหมมันพี่น้องคันรู้จักมาฟดบ่อันมันมันเป็นน้ำยางออกน้ำต้นน่ะ มันมันอาไปเบิดน่ะเนี่ยบ่ได้กรีดก็ได้ นี่ อันมันนี่ไหลน้ำน้ำลำต้นมันออกไปเลยยายไหวกับบ่อยากเอาข้างนี้ก็ได้พุ่นน่ะมันย้อยอยู่นะ มันมันมันย้อยออกน้ำต้นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง ล่ายายไหวก็บ่ฮู้ว่ามันอีเป็นจังใดบ่มันมันอีกรีดได้บ่หรือว่ามันอีบ่มีน้ำยาง อันบางคนเว้าหันให้ยายไหวฟังว่าโอ้ยยาย มันบ่มีมันกรีดบ่ออกเลยแด้ว่าเส้นได้ยายไหวกับบ่ประสบการณ์แนวบ่เคยเนาะแล้วก็บ่เคยอันอันเห็นจังซี่สะดอกแล้วยังว่าเอาน้ำขี้หมูให้ลูก จ้างเขาเอาน้ำขี้หมูมาหดให้ลองเบิ่ง ให้เขาเฮ็ดทีละแถวละแถวนะ แล้วอันก่อนอื่นนี่วะยายไหววิวิตกหันหวะเนี่ยฮากมันฝอยๆฟูๆเนี่ยอันก็มันนี่อันตายใดนะ อันบัดนี้ใบยางเขาหนาแล้วอันมันมันดาดมันดาดหากเนี่ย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 นี่หากมันที่ฟูหากยางมันบ่ไปเลิกนี่นี่นี่เฉพาะมันแห้วละบ่ ยายไหวว่ามันมันสาเหตุ ที่จริงต้นใหญ่นี่มันบ่เป็นตาตายเนาะแต่แต่หากฝอยมันเพีย มันถูกไฟไหม้แล้วมันกรอบไหมเนี่ยนี่นี่ ยายไหวก็เลิกห่วงสิละเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวว่าเคี่ยวหดน้ำหั่นล่ะ เคี่ยวเคี่ยวลูกเอาหดเอาน้ำเป่าธรรมดามาหดตั้งหลายพ่วงไว้ แล้วบัดนี้ เขาว่าเอาขี้หมูใส่แล้วยายไหวก็เอ็ดลงบึง แล้วก็ โอ้ อัน หลานบ้าน มันมันบ่ออกแดยาย ย่านสี่ปีห้าปีไปหุ่นกระไดว่าเซ็นเอ้ายายก็บ่เคยจักว่า ให้มันมีวาดเบาแต่มันน้ำยางมันดีฟดเบ่ง ไหลน้ำลำต้นเดวเสร็จแล้วมาเบิ่งมื้อนี้มันเป็นคือเขาว่า เป็นเป็นเป็นน้ำยางไหลน้ำต้นนะ เออยายไหวกับอีปัว ให้จนสุดฤทธิ์พุ่นละว่า แล้วก็ค่อยติดตามยายไหวเบิ่งเด้อว่า มันมันอีได้ผลบ่ที่ เอายานำครูสะเอมเฮามาฉีดแล้วกับพี่น้องเขาก็ส่งยามาให้ซอยเหลือว่า เอาอันนี้บำรุงบำรุงนะ ค่อยติดตามยายไหวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นจังใดนะเบิ่งหลายตุนพุ่นล่ะ โอ้ หอย ไปพุ่นเด้เนาะ นับไปเฮาว่า กลางนี่ไปเลย ก็ว่าแนวยายไหวกับบ่ประสบการณ์ อันอันจังซั่นบ่คือกับข้าว <laughs> กับข้าวกับข้าวยายไหวแท้ยายไหวฮู้จักไว้เฮ็ดอันนี้กินอันนี้กินมันแซ่บอะซะและอันเนี้ยยายไหวก็ได้ฟังแต่พี่น้องว่าสิล่ะกดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อเด้อว่ามันส่วนอย่างอีเป็นจังไดนะเด้อพี่น้องเด้อมีหยังคือเด่นก็ช่วยเหลือกันว่าแก้ไขจังไดนะเด้อพี่น้องเด้อส่งมาให้รู้จักนำเด้ สวัสดีจ้า